แล้วผมก็หวังว่าพอถึงเวลาวันที่นะครับศาลตัดสินนะครับผมเชื่อว่า อาจจะมีคนไม่มาฟังคำพิพากษาเหมือนกับคดีหนึ่งที่ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปต่างประเทศไม่มาฟังคำพิพากษา นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเหมือนเดิม ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีนะครับที่เขาอ้างว่าเขาทำคดีสำเร็จเรื่องคดีอะไรคดีหวยเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่า คดีนี้นะ มันมีการ เอาสำนวนจากพนักงานสอบสวน2คนนะครับ จากหน่วยงานของรัฐนะครับ เอาไปใช้ก็คือรู้ข้อสอบล่วงหน้านะ รู้ข้อสอบล่วงหน้านะ เอาไปใช้ ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับซึ่ง คดีนี้ ผมก็แปลกใจที่ว่าที่ นะ คุณครูเนี่ยกับทนายความทำไมไม่ฟ้องเอง ไม่ฟ้องตรงต่อศาล เนี่ยคดีนี้ผมแปลกใจที่ตัวทนายกับครูเนี่ยไม่ยอมฟ้องตรงจากศาล นะครับถ้ามีการฟ้องตรงที่ศาลทุจริตเนี่ย แล้วก็ตัวนะครับนักวิ่งนะ เป็นผู้สนับสนุนเนี่ย ผมว่าคดีนี้จะได้ประโยชน์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจมากคือ ทั้งครูทั้งทนายความ ไม่กล้าฟ้องตรงว่ามีการเอาสำนวนนะ โดยเฉพาะ การใช้โทรศัพท์นะ ไปจากพนักงานสอบสวนเนี่ย ซึ่งข้อสอบรั่วบอกแค่นั้นเลยนะได้ยังไง อันนี้ผมบอกให้ทราบนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหลายนะครับเป็นข้อมูลที่ มีการใช้วิทยายุทธพิเศษนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาใช้กับคดีน้องชมพู่ไม่ได้หรอกไม่ได้ นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้ทราบนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องของคดี ชัยภูมิ ตามที่มีคลิปวิดีโอนะครับปรากฏว่า ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเข้าไปค้นบ้านผู้ต้องหายาเสพติดนะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่าตำรวจเนี่ยมีการลักเงินนะครับแล้วก็ล้วงเงินเข้ากระเป๋า ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีนี้นะครับ มีการจับกุมผู้ต้องหานะครับที่เป็นผู้ต้องหารายใหญ่ นะครับของจังหวัดชัยภูมิโดยชุดที่ปรากฏตามคลิปวิดีโอนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ที่เห็นมีการล้วงกระเป๋าเนี่ยนะครับ มีการพูดกันในคลิปนะครับ บอกเลยว่า นะครับ เป็นเรื่องของเงินของตำรวจนะครับถ้าปรากฏหลักฐานน่ะที่เขายังไม่อยากโชว์ มันเป็นเงินของตำรวจนะครับไม่ใช่เงินของเจ้าของบ้านนะครับ นะ ผมบอกได้เลยว่าเรื่องการซ้อมผู้ต้องหาก็ไม่จริง นะครับผมมีหลักฐานนะครับเป็นภาพเป็นอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าไม่อยากจะโชว์นะแต่คดีเนี้ย มันมีเรื่องของการที่จะตบทรัพย์เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชุดจับกุมชุดนี้นะครับที่จังหวัดชัยภูมินะ มีทนายความของนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ หัวโล้นคนหนึ่งในภาคอีสาน ที่มีฉายาว่าจอมตบทรัพย์ตำรวจนะครับ ในอดีตที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีตำรวจสภ.กระทุ่มแบน นะเล่นไฮโล และปรากฏว่ามีการเรียกเงินนะครับจำนวน 500,000 บาทในการที่จะนะครับไม่ดำเนินคดีกับตำรวจ4คนที่เล่นไฮโลนะและสุดท้ายเนี่ยตำรวจ นะครับสภ.กระทุ่มแบนไม่ยอมจ่ายก็ลดราคาเหลือ 200,000 สุดท้ายก็ไปแจ้งความนะครับเมื่อเขาไม่จ่ายก็ไปแจ้งความเขาดำเนินคดีกับเขาที่นะครับสภ.แห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะ ต่อมา ในคดีนี้ก็เช่นกันนะครับ เราหลักฐานว่า มีตำรวจยศพันตำรวจเอกคนหนึ่ง ซึ่ง นะครับไม่ถูกชะตากับชุดจับกุมที่ไปจับกุมที่บ้านหลังนี้นะครับ ไปให้ข้อมูลร่วมกับ นะหัวโล้นผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคอีสานเหมือนเดิม แล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอขึ้นมาใหม่ มีการทำคลิปวิดีโอมีการวงเป็นวงกลมนะครับที่มือล้วงกระเป๋าเงินอะไรต่างๆนี่นะครับ นะมีการล้วงกระเป๋าอะไรเนี่ยเป็นฝีมือของหัวโล้นผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีทนายความคนหนึ่งติดต่อชุดจับกุมว่าจะเคลียร์ไหม ถ้าเคลียร์นะ จะทำให้ทุกอย่างจบง่าย นี่พี่น้องประชาชนฟังให้ดีนะครับ มีผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะในภาคอีสานเนี่ยในวงการตำรวจเนี่ย เคยไปตบทรัพย์เข้าหลายแห่งนะครับตบทรัพย์ตำรวจนะตอนนี้ไม่ใช่ตบทรัพย์ธรรมดานะครับ นะ อ้างตัวเองเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ในการตรวจสอบตำรวจแต่สุดท้ายก็คือไปตบทรัพย์ตำรวจนะ คนนี้เป็นคนหัวโล้นนะแล้วก็มีทนายความติดต่อไปที่นะครับชุดจับกุมซึ่งเขาได้มีการบันทึกนะครับไว้แล้วนะครับว่ามีการเรียกตบทรัพย์เขานะครับเมื่อตำรวจชุดจับกุมไม่ยอมเคลียร์ก็ ให้มาร้อง แล้วขณะนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปปท.ก็ดีเป็นปปช.ก็ดี ในคดีนี้จะได้มีการพิสูจน์เลยว่านะผู้ร้องเนี่ยสุจริตหรือไม่ ผู้ร้องเนี่ยเป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดหรือไม่นะในวันนั้นน่ะมีการ นะครับ ผู้เสพยาเสพติดอยู่บนห้องนะครับแล้วก็ใช้บัตรปสเนี่ยนะครับสามารถเข้าได้นะครับตรวจค้นได้นะครับถ้ามีบัตรปสที่แต่งตั้งแล้วเป็นคดียาเสพติดจริงๆนะครับไม่ใช่ไปยัดข้อหาเขานะครับ ผมมั่นใจว่าคดีนี้นะครับมีการ เรียกตบทรัพย์เจ้าที่ตำรวจโดยมีตำรวจเขามีหลักฐานนะครับก็ถึงไม่ยอมจ่ายแล้วก็เขาถึงออกมาสู้นะครับดังนั้นเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า เดี๋ยวนี้นะครับ การศึกษาข้อมูลข่าวสารต้องพึงระวังว่า นะครับตำรวจที่ปรากฏตามคลิปวิดีโอและอ้างว่ามีการ ลักเงินหรือนะครับไปเอาเงินที่ในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย จึงไม่เป็นความจริงนะผมยืนยันได้ในฐานะที่ผมทำงานให้กับนะครับวงการตำรวจมานานเนี่ย ถ้าอันไหนผิดผมไม่เคยเอาไว้นะครับแต่ถ้านะครับ ไม่ผิดก็ต้องออกมาปกป้องนะครับเพื่อให้ตำรวจเนี่ยที่ตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนตั้งใจปราบปรามยาเสพติดจะได้มีกำลังใจกันในการทำงานนะครับ พี่น้องครับ พรุ่งนี้ 10:30 น.จะมีข่าวใหญ่ไทยแลนด์นะครับ จะมีการ เปิดโปง นะครับหน่วยงานพิเศษของรัฐหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีงบประมาณ ระดับประเทศเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านต่อปี ที่มีค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการของหน่วยงานพิเศษหน่วยงานนี้นะครับแล้วก็ มีการนะครับ สอบในทางทุจริต เงินนะครับค่าทำคดีในการเบิกจ่ายเงินค่าทำคดี แล้วก็มีการนะครับปล่อยอายัดของกลางนะครับโดยมิชอบด้วยกฎหมาย และนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ยังมีการนะครับ เรียกนะครับ เรียกรับผลประโยชน์ต่างๆนานานะครับ เราจะมีการดำเนินการเนี่ย คนที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ย ตั้งแต่อธิบดี ครับสมัยปี 2556 นะครับจนถึงปัจจุบันเอางี้ว่าจนถึงปัจจุบันนะ มีทั้งหมด 4 อธิบดี นะครับของหน่วยงานนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จำนวนมากในการนะครับใช้งบประมาณแผ่นดินนะครับในการทำคดีคดีละ 200,000 พี่น้องประชาชนครับ ที่เขาอ้างนี่คือทั้งหมด 7,000 คดีนะครับ 7,000 คดีนะครับทั้งหมดคดีละ 200,000 พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าใช้งบประมาณแผ่นดินถึง 1,400 ล้านบาท ตามข้อมูลที่เขาให้สัมภาษณ์เองนะครับว่า คดีนี้เนี่ยคดีละ 200,000 มีทั้งหมด 7,000 คดีครับพรุ่งนี้ เราจะมีการเปิดโปงและจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับ จำนวนมากนะครับที่เราเชิญไปนะครับแล้วก็จะมีการนะครับ ให้ เรียนผู้บังคับการนะครับกองบังคับการปราบปรามการทุจริตนะครับหรือปปป.ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเป็นผู้ทำคดีนี้นะครับในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการของนะครับหน่วยงาน แห่งนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ย จะมีหลักฐาน แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ไวกว่าผมนะ เรื่องนี้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเนี่ย จะต้องรับรู้ความจริง คนไทยทั่วโลกจะต้องรับรู้ความจริงว่าหน่วยงานนี้นะครับจริงๆแล้วร้ายกว่าตำรวจผมบอกให้เลยว่าจริงๆแล้วหน่วยงานนี้ร้ายกว่าตำรวจ ตำรวจว่าร้ายแล้วแต่ไม่เท่ากับหน่วยงานนี้ร้ายกว่าตำรวจหลายเท่านะครับ พรุ่งนี้เนี่ยจะเกี่ยวพันกับผู้กำกับโจ้นครสวรรค์นะครับ พรุ่งนี้จะเกี่ยวพันกับผู้กำกับโจ้นครสวรรค์นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า ผู้กำกับโจ้เนี่ยนะ รวยมาจากรถหรู นะครับแต่การรวยของผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นการรวยด้วยเทคนิคและฝีมือนะครับพรุ่งนี้เราจะมีการเปิดนะครับแถลงข่าวแล้วก็ชี้แจง ประเด็นของผู้กำกับโจ้ที่ได้มาทรัพย์สินนะครับเรื่องรถหรู นะครับในการลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศก็คือประเทศมาเลเซีย นะครับว่าโจ้เนี่ย นะครับทำไมถึงจับกุมรถได้จำนวนมากแล้วรถของโจ้เนี่ย มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ ทำไมโจ้ถึงได้ 55% ของรางวัลสินบนนำจับตามมาตรา 27 นะครับมาตรา 27 ทวิมาตรา 27 ของพรบกรมศุลกากร ได้รางวัลนำจับ 55% ของราคาที่มีการประมูลรถตามมาตรา 27 ของพรบกรมศุลกากรนะครับซึ่ง ไอ้หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยนะครับเห็นว่าโจ้เนี่ย ได้รางวัลสินบนนำจับ 55% นะก็เลยมีบุคคลคนหนึ่งนะ ผมบอกได้เลยว่าบุคคลคนเนี้ย สร้างความชิบหายให้กับองค์ข้าราชการในพรุ่งนี้ที่เราจะมีการเปิดโปงนะครับขบวนการนี้ทั้งขบวนการนะด้วยความรู้เท่าหางอึ่งแล้วก็ คิดว่าจะได้ 55% เหมือนโจ้จึงตั้งโครงการนะครับโครงการ 7,000 คดี นะครับโดยมีงบประมาณในการทำคดี 1,400 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นการ ทำลายเศรษฐกิจ ของประเทศไทยนะครับจำนวน มากมายมหาศาลและสร้างความเสียหายกับผู้ประกอบการจำนวนมากนะครับทั่วประเทศ